ฮะ
You and I are on the same side.
จิ้มคอแล้วจะหายใจยังไงเล่า ฉันอยู่ข้างเธอนะ
I hope you can prove that to you.
ฉันพิสูจน์ได้
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ไขปัญหาเสียงที่ออกข้างเดียวจากแอป Capcut แล้วก็ OBS นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่รู้ก็สามารถไปสอนเพื่อนๆ ไปบอกเพื่อนๆได้ หรือว่าเรียนรู้ไปกับคลิปนี้ได้ครับ ขั้นแรกนะครับคุณผู้ชมให้มองที่ซ้ายบนคำว่า edit ครับ กดไปเลย edit edit แล้วก็ลงมาข้างล่างสุดจะเป็น advanced audio property ครับ กดไปเลย เนี่ยคำว่า mono ครับ กดติ๊กถูกไปเลยครับ อย่างถ้าเป็นไมโครโฟนก็กดติ๊กถูกไปเลยครับ แล้วก็กด close ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จของแอป OBS นะ เสียงทีนี้เราก็จะออกสองข้างแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถไป test ดูได้ ส่วนต่อมาที่แอป Capcut นะครับ อย่าง Capcut ของผมนี่คลิปเอาคลิปเก่ามาเนาะที่เสียงออกข้างเดียว
แล้วพวกนั้นมันอยู่ที่นี่นานไหมเนี่ย
อย่างนี้ครับ <laughs> เราจะมาแก้ง่ายๆ ไม่กี่คลิกเหมือนกันกับเหมือน OBS เพียงแค่กดที่คลิป แล้วกดที่ระบบเสียงครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะเห็นคำว่าช่องครับ กดช่องไปได้เลย แล้วก็กดคำว่า เนี่ยของผมจะเสียงออกด้านซ้ายเนาะ ผมก็จะเอาเสียงด้านซ้ายมาเติมปุ๊บ เติมช่องด้านขวาด้วยเสียงจากด้านซ้ายเนี่ยครับ เท่านี้แหละ เสียงคุณผู้ชมก็จะเต็มไปด้วยเสียงซ้ายขวาของคุณผู้ชมแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้เซฟดู ปุ๊บ
แล้วพวกนั้นมันอยู่ที่นี่นานไหมเนี่ย
The invaders took many.
เนี่ยครับ ก็การสอนก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ